สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเด็กชายเต้ย วันนี้ผมจะมารีวิว muff Hunting Scarf หรือว่า muff แดงที่ทุกคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่สำหรับ Ranger งบน้อยนะครับ คืองบน้อยมากๆแหละ ก็คือ 250 บาทเนี่ย หรือ 200 หรือ 300 เนี่ย สามารถเล่นได้เลยยันคลาส4แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นอาชีพที่ เป็นงบน้อยอ่ะ งบน้อยมันก็จะมีขีดจำกัดของงบน้อยอะครับ ถ้าพี่เพิ่มของหรือว่ากำหมัดไปถึง220ได้แล้วไปซื้อมะละกอ30มะละกอใช่ปะก็อีก200กว่าบาท พี่ก็เล่นได้แหละ แต่เรามาพูดภาพรวมก่อนว่าทำไมผมถึงต้อง รีวิว muff ชิ้นนี้ โอเค คือ muff ชิ้นนี้เนี่ย ถ้ามันไม่มีเนี่ย เราจะไม่ no limit ตลอดเวลาครับ แต่ถ้าเรามีชิ้นนี้แล้วก็มีคอร์สหลังที่เป็น เลน2เนี่ย มันจะ no limit ตลอดเวลา ผมลืมไปว่าเดี๋ยวพูดไม่จบพอดี เลน2เนี่ย คู่กับ ตัวของ คอร์สไอหินอาชีพส่วนปากด้วย ต้อง combo กัน มันจะได้ no limit อีก ลด no limit อีก 45 วิ มันก็จะมีช่องว่างเหลืออยู่ประมาณ 15 วิครับ เดี๋ยว ผมไปเล่นให้ดูแล้วมันจะเห็นช่องว่างตรงนั้น แล้วผมก็เลยบอกว่าแค่คุณ buff คุณวิ่งนิดนึง ก็จบแหละ โอเค แล้วผมขออธิบายชุดก่อน คือผมมีเซตเก็บตัวเด็กก็คือ OS แล้วก็ธนู OS ใช่ไหม อันนี้คือหมวก OS ธรรมดาเลยจาก The RO ที่ได้กิจกรรม อันนี้เป็นแว่นตา ของ Isaac Wigner อันเก่าแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าพี่ใช้ของกิจได้ก็ดี แต่ว่าอย่างว่าแหละพอไปใช้ของกิจแล้วพี่จะไม่มี booster coin ไปใช้สำหรับทันปี2โอเคเสื้ออีเดนธรรมดาเลยครับ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ไป damage เราจะขึ้นบางที one hit ได้เลย อันนี้เป็น ธนูของ OS ถามว่าเป็นธนูที่ ค่อนข้างมีราคาอยู่นะ ผมว่าลองไปดูราคาประมาณ 20M 20M บวกๆปะผมจำไม่ผิดนะ ใส่การ์ดใบไหน2ใบนะครับ โอเค แล้วก็มาเป็นที่รองเท้า เนี่ยผมใช้ Expert Archer เพื่อเพิ่มความแรง เพราะว่าเราเล่นสายไอ้นี่เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพี่ไปปรับบิวพี่สามารถเดี๋ยวดูตอนบิวตอน2หลัง200ก็ได้สำหรับสายฟรี แต่นี่คือไฮไลท์พี่ อันนี้คือ muff แดง เราจะต้องอัพเนี่ยคามุยหรือเปล่า ผมจำไม่ผิดนะ ไอ้ skill เนี้ย3ด้วย พี่ลองไปอ่านรายละเอียดดีๆ มันจะมีเขียนอยู่ว่าต้องอัพถึงเลเวล3ถึงจะลด no limit อีก90วิ ต้องอัพถึงเลเวล3นะผมอันนี้ผมอัพเลเวล5นะครับ เดี๋ยวผมเขียนกำกับให้อีกทีหนึ่งว่าตัว skill ตัวนี้ต้องเลเวล3ถึงจะใช้อีก90ถ้าอย่างพี่บางคนซื้อมา เดี๋ยวผมแหวน รถเมื่อกี้ขัดไล่อันนี้ ซาวแอมใส่การ์ด โกสกาลาบ้า บวก attack คือบางทีถ้าเกิดว่า muff เนี่ยถ้าเราไม่ นั่นมันจะไอ้นั่นเลยอะ โอเค มาเป็นที่ Ranger 2หลังคอ Ranger 2นะครับ เราจะเอาส่วนปากเนาะลด 45 วิ โอเค ส่วนปากเราก็ใส่ snipe 2เพื่อเอาลด combo ลด ส่วนตาเนี่ยเราต้องใส่ snipe 1เพราะว่าเอาลด fix cast ของSF ก็คือโฟกัสอันหัว snipe 1ก็เป็น snipe 2หัวเป็น snipe 2นะ ขออภัยพูดเร็วไปหน่อย อย่างที่บอกครับว่าไอ้มัฟแดงเนี่ยมันต้องอ่านรายละเอียดนิดนึง ถ้าอ่านรายละเอียดได้แล้วถ้าเกิดว่าไปเล่นแล้วก็ลองไปเช็คดูว่า ถ้ามันไม่ cooldown 15 วิก็พึงสังวรว่าตัวเองไม่ได้อัพ ไอ้ skill เมื่อกี้นี้ให้ถึงเลเวล3นะครับ เพราะผมเป็นประจำไง ผมก็เลยเตือนไว้อีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวพอผมแนะนำไปแล้วไม่เป็นกันโอเค โอเคครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะเริ่มกด No Limit แล้วนะ buff ของแล้วก็จะกด No Limit เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วงระยะเวลาที่No Limit หมดเนี่ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอกอไปนิดนึงไม่นานนะคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยขออภัยด้วย แต่คือเนี่ยเห็นไหมพี่ๆดูเห็นไหมถ้าเกิดจริงๆแล้วเราปั้นตัวเด็กได้นะ จริงๆแล้วเราใช้ item อย่างนี้ปั้นตัวเด็กได้นะ เพราะว่ามันมี หมวกแจกเดอะ RO ใช่ปะไปซื้อเอาก็100 200ส่วนอาวุธก็ค่อนข้างแพงหน่อย ก็ลองพิจารณาดูบวก9ก็ใช้ได้แล้วจริงๆแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเพิ่ม 17.1 ตรงเสื้อก็จะดีมากเลย หรือไม่งั้นก็ใช้เสื้อ Attack อะ Attack ก็จะแรงกว่ามั้งถ้าผมจะไม่ผิดอะ แต่ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยมันก็พอเวลได้ เวลคนเดียวได้ โซโล่ดันได้ ก็ถือว่าดี แต่ถ้ามันจะ one hit มันจะทำให้เราเร็วกว่านี้ ผมใช้ลูกธนูพิษนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เข้าทุกตัว ยกเว้นว่าไอเต่าดินจะกด defense นะครับ โอเคเรามาถึงครึ่งทางของ No Limit แล้ว คือเอาง่ายๆคือผมมามองว่าปัญหาที่เล่นตอนข้างตอนเล่นตอน 175 ไป 200 เนี่ย ก็คือ No Limit เราจะไม่ตลอดเวลา มันทำให้บางทีอ่ะ ตัวมอนพวกนี้พี่อาจจะเห็นว่าถ้าเรานู่นนี่นั่นแต่ปกติเราตีแค่200,000 2 200,000 2 200,000 200,000 300,000ใช่ปะแต่มอนต่อไปมันเลือดเป็นล้านอ่ะ อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ย ใส่No Limit ได้ตลอดเวลาเนี่ยอย่างน้อยเราก็พอที่จะทำได้2 hit ไม่ใช่4 hit อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางครั้งก็ฮิตเดียวเลยถ้าเกิดเพิ่มของอ่ะ ซึ่งผมก็เลยบอกว่ามันดีเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆมีกันเนี่ยมันก็จะสบายแหละ ถามว่าอนาคตของ อันนี้บวก0ต้องมันก็ต้องไม่ดีแน่ๆอยู่แล้ว ก็ใช่พี่มันถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีบวก11มันก็จะไม่ลดไล่ไม่ลด delay 10ซึ่งถามว่าเราตัวอาชีพนี้ถ้าเล่นโฟกัสในปลายทางเนี่ยเนาะมันก็ต้องใช้ delay อ่ะโอเคเนี่ย no limit หมดแล้ว no limit หมดแล้วนะครับเนี่ยผมเริ่ม buff แล้วเอาพอดีเนี่ยโดนตีผมวิ่งก่อน วิ่งสิ วิ่ง buff วิ่งอีก <laughs> buff no limit มาแล้ว เห็นไหมพี่ไม่เห็นไหมไม่กี่วิเลย ใช้เวลาไม่กี่วิจริงๆ buff ปุ๊บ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 กลับมาใช้ no limit ได้แล้วกลับพี่จะต้องไปรออีกประมาณนาทีครึ่งอ่ะ แล้วพี่ต้องวิ่งแบบบางที มันทำให้เราเล่นยาก มันทำให้เราไม่น่าไม่ แบบลำบากอะ กับพี่ยอมจ่าย not for sale แบบเนี้ย จะไม่ดีกว่าหรอ แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ว่าฟรีหรอก มันก็อย่างที่บอก มันก็ต้องเสียประมาณ300ถ้าพี่ว่า น่าสนใจแบบรับได้ ผมก็อยากให้มีไว้คนละอัน เดี๋ยวตอนท้ายผมมีสรุปด้วยว่า ควรที่จะ ซื้อในราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่ ผมอ้างอิงจากวันปัจจุบันเลย ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับนะครับ ตัวของมัฟแดงหรือว่า Hunting Scrub นะครับ แบบ not for sale นะที่ผมมีบวก0ด้วย แต่ใส่การ์ดชิบะ โอเคเราผมไหนๆผมเมื่อกี้ผมให้ดูตัวเด็กแล้วผมให้มาดูตัว210ดีกว่าอยู่ที่นี้เพมอันนี้ผมเปลี่ยนของ อันนี้คือของถูกมาก ผมว่าผมไปออฟมาประมาณเสีย 5M เองอันนี้ ทำบวก4เฉย อันนี้ก็ไอแซควิกเนอร์เหมือนเดิม นะครับ ผมยังใช้ไอแซควิกเนอร์เหมือนเดิม บางของบางอย่างส่วนใหญ่จะใช้เหมือนเดิม โอเค แล้วก็มาเป็นเสื้อครับ เสื้อยังเป็นอีเดนเหมือนเดิมนะ ถ้าไปเพิ่มแรงกว่านี้ก็คือเพิ่มแรงกว่านี้ อันนี้เป็นธนูโฟกัสฟรี รองเท้าอีเดน มัฟแดงของเราครับ มัฟแดงนี่คือผมขอย้ำอีกทีนึงว่าพี่จะต้อง up skill อะไรเนี่ยคโมยเนี่ยตัวนี้ผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ที่เลเวล3ด้วยนะครับ แต่ว่าในรูปผมรอบเลเวล5นะ มันถึงจะลด delay ไอ้ลด cooldown skill ของแอมโบไม่ใช่แอมโบ ของ No Limit 90 วิ โอเค แล้วผมใส่ Expert Ring เพราะว่าผมเล่นสายโฟกัสแล้วใช่ไหม ก็เลยใส่ Expert Ring 2ข้างเพื่อ ลด delay นะครับ จริงๆ ตรงส่วนประดับเนี่ยพี่สามารถใส่อย่างอื่นได้นะครับ คอร์สหลังยังเป็นเหมือนเดิมครับสไน Ranger 2นะครับ เพื่อใช้ combo ตรงกับส่วนปากกับสไน2นะ เอาลด cooldown skill No Limit 40 45 วิ โอเค สไน2นะครับ ตรงส่วนปาก แล้วก็เป็นสไน1เพื่อเอาลด fix cast ของFS FA โอเค ส่วนหัวก็เป็นสไน2อาจจะ จังหวะไม่ตรงกันหน่อย ขออภัยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าไปเลยดีกว่า ขอผมกดยาอะไรให้ละเอียดก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู เข้าไปปุ๊บ กด no limit เลย เอาแบบนั้นเลย เราจะได้นับกัน มันจะได้ไม่เสียเวลาด้วย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอลีลาในการกด ยาก่อน <coughs> โอเค ไปกัน คือต้องยอมรับก่อนนะ ผมขออธิบายก่อนว่ามันฟรี ของมันแทบที่พี่เห็นนะของมันน้อยมากๆ ก็ไม่แปลกที่ damage มันจะขึ้นมาเยอะนะที่ผมกด no limit ไปแล้วนะ เนี่ยผมยิง900,000ยิง900,000พี่เห็นไหมยิง900,000ถ้าพี่เพิ่มของอีกนิดหน่อยหรือหาอะไรมาใส่ที่มันเพิ่มได้เป็นล้านหนึ่งอ่ะมันก็ยิงแค่4ที แถมลด delay ผมก็ยังไม่โอเคด้วย ผมยังไม่ได้ทำลด delay ให้มันจัดๆสามารถเพิ่มได้ตรงส่วนปาก ราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่ครับตรงส่วนปาก ถ้ามีเสียงอะไรเข้าแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับพี่มันก็จะยิงได้ถามว่า เราน่าเกลียดไหมเมื่อกี้ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ผมเราเป็น Ranger มันจะยิงตัวใหญ่เข้าแค่ 75% มันก็เลยประมาณนั้น ถามว่าเรา damage น่าพอใจไหมผมว่ามัน ไม่ได้แรงหรอกสำหรับสายฟรีแต่ว่ามันทำให้เราจบมอนได้โดยที่เราไม่โดนมอนลุมตายเพราะว่าเรา ตีทีละประมาณ200,000 300,000อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ลากเยอะก็พอได้อยู่พี่เนี่ยก็เวลไป เดี๋ยวพอ100 220ก็ปลดล็อก limit ของเราถ้าสมมุติใครๆที่เป็นสายฟรีนะพี่แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยผมอยากเล่นถามว่าเอ้ยทำไมเห็นคนแนะนำว่าทำไมพี่ๆไม่ไปใช้ skill class 4กัน ทำไมไม่ใช้ skill class 4จะได้ไม่ต้องใช้อันนี้ใช้ได้ครับแต่ว่าพี่ก็ต้องทำของเนาะเรื่องลด fix cast ด้วย1วิแล้วก็ถามว่ามันเป็น skill เป้าเดี่ยวแต่เราโดนมอนลุมอ่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีเนาะถ้าเรา damage ไม่แรงพอมันก็จะจบมอนได้ไม่เร็วพอเราก็จะโดนลุมเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาตลอด อันนี้ผมดูอะไรก็ไม่รู้ขออภัยนะครับ นี่เห็นไหมขนาดเห็นไหมขนาดผมเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดไม่มีคนช่วยเมื่อกี้นี่คือโดนลุมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องพึงสังวรนิดนึงว่าเนี่ยถ้า no limit หมดเนี่ยเราไม่ควรสดละเห็นไหมส่วนนี้ตรงนี้ส่วนนี้ก็คือหมดละเดี๋ยวผมวิ่ง buff นู่นนี่นั่น ได้ใช้ได้ต่อเลย เนี่ย ใช้ได้ยังดูสิ นี่ใช้ได้แล้วเห็นไหม ไม่กี่วิเลยเนี่ยเราก็ใช้ได้ต่อก็จริงตี10 แสนพี่อย่าลืมนะว่าผมใส่ของน้อยมากๆเลยผมย้ำครั้งที่200-300อะ แต่ก็คือย้ำไว้แล้วว่ามันใส่ของน้อยมากเลยถ้าเรามีของเยอะกว่านี้แล้วก็ อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น แถมออฟตรงธนูก็ไม่ตรงด้วยถ้าตรงให้มาตรงกับสายที่นี่ก็น่าจะแรงขึ้นเป็น1 ล้านได้ผมว่า โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับตัว damage มันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรอกครับ damage เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะทำให้เราเล่นได้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่า damage เท่า damage เราไม่ได้แบบ2-3 พัน 2-3 แสนนะอย่างที่ผมคิดไว้ แต่ตัวละครผมมันมีพาวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ โอเคผมจะพาไป สรุปแล้วกันครับผม พาไปสรุปนะ คือคราวนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า ตัวของมัฟแดงเนี่ยมัน เขาเรียกยังไงมันมีราคาที่ทำ not for sale ได้มันมี not for sale แหละเอาง่ายๆ มันมี not for sale คราวนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า จะทำยังไงให้ได้ราคาถูกที่สุดก็เลยไปค้นราคาในตลาดให้นะครับ โดยที่ อันดับแรกเลยคือใบ craft ของ Hunting Scrub มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,100,000 เซนี พี่ดึงมา1ใบนะ ทดไว้เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดข้อมูลให้ข้างๆแล้วกัน โอเค ไปอันที่2มันต้องใช้ส่วนประกอบก็คือซีลูเนียม6อัน60อันใช่ปะแล้วก็ไปดูซีลูเนียมอยู่ที่ประมาณ29,000 เซนีต่อชิ้น เราต้องใช้60อันก็เอา 20,000 คูณ 60 เข้าไป ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวคำนวณแป๊บนะครับ เป็น 1,740,000 เซนี เดี๋ยวผมขึ้นเลขให้ดูไว้ ต่อไปเนี่ยเราเป็น Shadow Deacon Shadow Deacon เนี่ยก็เราต้องใช้ประมาณ60ก้อนเหมือนกัน Shadow Deacon เนี่ยผมหาได้ที่ราคา 2,295,000 เซนีเราต้องใช้60อันครับผมคูณรวมไปแล้วเนี่ยพอตกของ Shadow Deacon ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 17,700,000 เซนีเดี๋ยวผมทดขึ้นให้ และสุดท้ายที่เราต้องทำคือ ตัวของเกล็ดมังกรแดงหรือ Red Dragon อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้มันตอนนี้มันลดราคาเหลือชิ้นละ 10,000 ในวันนี้นะณวันนี้นะครับปัจจุบันนะ 10,000 แล้วก็เราใช้300อันก็ประมาณ 3M รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยก็ตกที่อยู่ประมาณ 23.6M ก็คือตีไปประมาณ 24M ผมว่า 24M ก็ประมาณ240 บาท ถ้าพี่ได้ราคานี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าแกว่งมากแกว่งน้อยมันก็อยู่ประมาณ 300 ถามว่าการที่มีมัฟชิ้นนี้แล้วทำให้เราเล่นง่ายขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย พี่ว่าน่าสนใจไหม เพราะว่าระหว่างรอก่อน 170 ระหว่างก่อนที่จะเป็นคลาส 4เนี่ยพี่ถ้าเกิดพี่ไม่มีของเลยหรือของพี่มัน damage ไม่แรงอ่ะ การที่เรามี no limit มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่ามันดี แต่ถ้าพี่ๆยังไงถ้ารู้สึกว่า มีความเห็นที่แตกต่าง หรือว่ามีวิธีแนวทางที่แตกต่าง สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะได้เอาไปพิจารณาในอนาคตนะครับสำหรับการ ทำสายงบน้อยสายฟรีเรา แต่ก็ขอให้มันเป็นงบน้อยๆนะ คือถ้าแพงๆแล้วผมว่าผมกลัวทำตามไม่ไหว ยังไงวันนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย